สวัสดีค่ะเพื่อนพ้องน้องพี่ ทุกท่านนะคะ วันนี้เก็บภาพบรรยากาศ ทำบุญที่วัดไทยในกรุงเวลลิงตัน เนื่องในวัน มาฆบูชานะคะ พร้อมด้วยเปิดป้ายวัด ใหม่ และยังมีข่าวยินดีอีกข่าวหนึ่ง ก็คือ ต้อนรับ ท่านทูตท่านใหม่นะคะ ที่มาประจำที่ นิวซีแลนด์ แต่ต้องขออภัยนะคะ คือจำชื่อท่านไม่ได้ก็เลยไม่ได้เอา ชื่อมาให้เพื่อนๆได้ฟังเนาะ แต่นี่ไม่ใช่ไอ้ท่านทูตนะคะ เพื่อนค่ะ ก็ถือว่าวันนี้เข้าวัด ทำบุญก็ได้ครบสูตรกันจริงๆเลยค่ะ ได้ครบทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการเวียนเทียนหรือว่า ทำบุญตักบาตร รวมทั้งถวายพระไตรจีวร เนาะ แล้วก็ มีงานต้อนรับ ท่านทูตด้วย นี่ค่ะ ท่านทูต ใหม่ก็กำลังยืนปราศรัยแต่ว่าไม่ได้ ทำคลิปวิดีโอมาให้เพื่อนๆได้ฟังเนาะ คนมันก็เยอะเสียงมันก็ ค่อนข้างจะ หลายอย่าง แต่ก็มีนะคะคลิปวิดีโอสั้นๆ ต่อจากนี้ไปเราก็มาชมนะคะว่ามีคลิปวิดีโออะไรบ้าง วันนี้
เกสา
เทศนาหรือว่าเวียนเทียน
นังอาคาปะโตปโมทติสุ
ป้ายที่สวยงาม
สุมังคลังสุปาปาตังสุ ทิตังสุขัน สุมโหโตจะสุเยงขังปา
ท่านทูตแล้วก็
สุปดากิ
กำลัง
กายกรร
รับชมกันต่อเลยจ้ายาว
กัมมังปดากินะปดากินังมโนกัมมังปณิทิเตปดากินาปดากินานิกตวานลปันเท ปาดาคิเน Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Namo tassa bhagavato. และนี่ก็จะเป็นภาพรวมในงานวันนี้เนาะ ประมวลภาพมาให้ดูสั้นๆ ย่อๆ แค่นี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นป้ายเก่าเนาะ ป้ายหน้าวัดตัวเก่า ตรงนี้ข้างหน้าวัดเลยทางเข้าวัด และป้ายนี้ก็เป็นป้ายใหม่นะคะ กำลังจะเปิดใช้ในวันนี้ละค่ะ